สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนในเรื่องของการเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch เวอร์ชัน3.2 เบื้องต้นกันนะคะ อันดับแรกเลยให้เราไปคลิกที่โปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา อันดับแรกนะคะให้เราไปคลิกที่ลูกโลก จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนภาษานะคะ จะมีภาษาให้เลือกมากมาย ให้เราไปคลิกเลือกที่ภาษาไทยนะคะ จากนั้นปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มของแฟ้มค่ะ จะเป็นการสร้างชิ้นงานใหม่ หรือว่าการอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่าการบันทึกชิ้นงานนะคะ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มแก้ไขหรือกู้คืนการ ทำงานของเรานะคะ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มของบทเรียน จะมีแอนิเมชันศิลปะ ดนตรี เกม เรื่องราวต่างๆนะคะ ในส่วนของคอลัมน์ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของชื่อชิ้นงานหรือชื่อโครงงานของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ในส่วนของโค้ดนะคะ โค้ดก็จะมีในเรื่องของบล็อกคำสั่งต่างๆ การเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้นนะคะ จะใช้อยู่ประมาณ 4-5 บล็อกคำสั่งนะคะ หลักๆก็จะมี ในส่วนของ 4-5 คำสั่งแรกๆตรงนี้นะคะ เรามาดูคำสั่งแรกหรือบล็อกแรกกันเลยค่ะ จะเป็นบล็อกของ motion หรือการเคลื่อนไหว เป็นการเคลื่อนไหวของตัวละคร การหันไปทางซ้าย หันไปทางขวาอย่างนี้นะคะ รูปลักษณ์หรือรูปร่างจะเป็นการพูด การคิด การแสดงคุณสมบัติของตัวละครต่างๆ ในส่วนของบล็อกเสียงก็จะเป็นเกี่ยวกับเสียงของตัวละคร sound อะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ บล็อกถัดมาจะเป็นบล็อกอีเวนต์หรือเหตุการณ์ จะเป็นเหตุการณ์ต่างๆของตัวละครที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาจะเป็นบล็อกคำสั่งของ Control หรือควบคุมนะคะ จะเป็นการหน่วงเวลาหรือการทำซ้ำ การวนซ้ำอย่างนี้นะคะ บล็อกถัดมาจะเป็นบล็อกตรวจจับนะคะ จะมี การ ถามแล้วก็รอคำตอบให้แสดงคำตอบอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาบล็อกตัวดำเนินการจะมีเครื่องหมายบวกลบคูณหาร แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอย่างนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นบล็อกของตัวแปร การตั้งค่าการเปลี่ยนการแสดงการซ่อนตัวแปรต่างๆ ต่อมาจะเป็นบล็อกของฉันจะเป็นการสร้างบล็อกใหม่ขึ้นมา การเพิ่มช่อง การเพิ่มข้อความอย่างนี้นะคะ ในส่วนของ บล็อกข้างล่างซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการเพิ่มบล็อกขึ้นมานะคะ จะมีให้เลือกมากมายเช่นเดียวกัน แล้วก็จะยกตัวอย่างในบล็อกของปากกานะคะ ให้คลิกลงไปเลย จะปรากฏบล็อกปากกาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกนะคะ ค่ะในส่วนทางด้าน ขวามือตรงนี้นะคะ ตรงธงสีเขียวจะเป็นการคลิกให้ตัวโปรแกรมนะคะ สามารถรันหรือ เล่นในส่วนของตัวละครได้นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นการหยุดการทำงานค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นการ ขยายหรือว่าลดขนาดของเวทีแสดงตัวละครอย่างนี้นะคะ จะมีขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเป็น ตัว เกี่ยวกับตัวละครของเรานะคะอาจจะมีทั้งชื่อการแสดงตัวละครหรือไม่แสดงตัวละคร แล้วก็รวมไปถึงขนาด แล้วก็ทิศทางของตัวละครนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน จะเป็นตัวเล็กตัวกลางหรือตัวใหญ่ตามที่เราต้องการได้หมดเลย จากนั้นนะคะ ในส่วนของ บล็อกถัดมาจะเป็นบล็อกของทิศทาง ก็จะเป็นทิศทางของตัวละครค่ะ ในส่วนของปุ่มหรือว่าบล็อกอีก 2 ตัวทางด้านขวามือด้านล่างนะคะ จะเป็น บล็อกเกี่ยวกับตัวละครที่มีอยู่ในเครื่อง หรือเราสามารถวาดรูปแล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ เราไปดูกันที่ตัวละครที่มีอยู่ในโปรแกรมกันนะคะ จะมีให้เรา เลือกเล่นได้มากมายเช่นเดียวกันค่ะ มีลูกเล่นต่างๆมากมาย ก็จะมีหมวดสัตว์ หมวดคน มีดนตรีกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับ ฉากหลังค่ะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นโปรแกรม หรือเราสามารถอัปโหลดจาก ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็มีลูกเล่นเช่นเดียวกัน ลูกเล่นมากมายให้เราเลือกเล่นได้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ เพื่อมาทำเป็นนิทานหรือว่าการสร้างชิ้นงานต่างๆนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างตัวละครให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ เมื่อเราคลิกนะคะ ให้มาที่เหตุการณ์แล้วก็คลิกบล็อกเมื่อคลิกอย่างนี้นะคะ ให้เลือกมาเลย จากนั้นไปที่บล็อก motion หรือว่าการเคลื่อนไหวนะคะ ให้เลือกการบล็อกเคลื่อนที่มา แล้วก็เปลี่ยนหน่วยตามที่เราต้องการได้ค่ะ จากนั้นให้เราคลิกดูนะคะว่าตัวละครมีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยแค่ไหน ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเมื่อเราคลิกบล็อกตัวนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch เวอร์ชัน3.2 เบื้องต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ